น้ำยานางยายก็ซื้อแบบที่เพิ่นคั้นใส่ถุงมาเนาะเป็นน้ำ เป็นน้ำมาแล้ว ถ้าออกนอกบ้านยายก็จะใส่หน้ากากเนาะใส่หน้ากาก แต่ว่าอยู่ใดก็บ่อากาศร้อนมีฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายในเด้อนะจ๊ะ เพื่อนๆที่ให้การสนับสนุน คุณยายก็จะขอจบคลิปแค่นี้นะจ๊ะตัวบ้านเฮาบ่ได้ซื้อ คือยายนี่ยายมาอยู่อัน กรุงเทพเนาะต่างบ้านเพิ่น อีหยัง น้ำยานางยายก็ซื้อแบบที่เพิ่นคั้นใส่ถุงมาเนาะเป็นน้ำ เป็นน้ำมาแล้ว บ้านเฮาบ่ได้ซื้อ คือยายนี่ยายมาอยู่อัน กรุงเทพเนาะต่างบ้านเพิ่น อีหยัง ยายจะพามาเด็ด ไปขี้เหล็กเนาะจ้ะ นี่จ้ะเมื่อเช้านี่ยายไปได้มากำละสิบบาทนะแบบ ยายก็มาอัดคลิปอัดคลิปเพชรอัน นี้เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเนาะยายก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเนาะจ้ะ เพราะว่า เพื่อนๆทุกคนก็ใครเนาะ น้ำยานางยายก็ซื้อแบบที่เพิ่นคั้นใส่ถุงมาเนาะเป็นน้ำ เป็นน้ำมาแล้ว ใบใบยานางยายก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เพิ่นก็จะแก่แน่เนาะจ้ะเพื่อนๆก็จะแก่แน่ยายก็ได้ซื้อกินเนาะจ้ะเพื่อนๆแต่ว่า ยายก็จะมักซื้อกับอัน แม่ค้าที่ชาวบ้านเพิ่นเอามาขาย เพิ่นนั่น ไปรู้จักกะ มีแต่คนน่าฮักเนาะจ้ะเพื่อนๆ เป็นหวัดลงคอนี่เป็นโดนเพื่อนๆแบบ ยายก็มาอัดคลิปอัดคลิปเพชรอัน นี้เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเนาะจะจะเฮ็ดคลิปเต้นม่วนๆให้เพื่อนเบิ่งกะยังยังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่ <laughs> เสียงเพิ่งจะเสียงเพิ่งจะดีเป็นหวัดลงคอนี่ทรมาน <laughs> เป็นเดือนช่วงนี้เพิ่นก็จะมักมีฝุ่น มีฝุ่น พี เอ็ม อีหยังหันของเพิ่นเนาะตื่นขึ้นมาตอนเช้าเพิ่นก็จะมั่วๆกับฝุ่น เวลาเพื่อนๆทุกคนก็รักษาสุขภาพนำเนาะจ้ะ นี่แหละจ้ะเพิ่นชาวบ้านเพิ่นจะเก็บมาขายกำละสิบบาทเนาะจ้ะกำละสิบบาท สำหรับบ้านเฮาบ่ได้ซื้อเนาะจ้ะเพื่อนๆอยู่นี่อยู่บ้านเฮาก็จะ บริสุทธิ์กว่าแน่ <laughs> ยาย จะหั่น หั่นหม้อก่อน ให้ให้อัน เพิ่นนั่นจืดต้มจักสองน้ำเนาะจ้ะเพื่อนๆต้มจักสองน้ำยายก็จะพามาเด็ดเนาะ ใบใบยะนางยายก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เพิ่นก็จะแก่แน่เนาะจ้ะเพื่อนๆก็จะแก่แน่ยายก็ไปรู้จักกะ มีแต่คนหนาฮักเนาะจ้ะเพื่อนๆ เป็นหวัดลงคอนี่เป็นโดนเพื่อนๆเนาะ น้ำยานางยายก็ซื้อแบบที่เพิ่นคั้นใส่ถุงมาเนาะเป็นน้ำ เป็นน้ำมาแล้ว เนาะ น้ำยานางยายก็ซื้อแบบที่เพิ่นคั้นใส่ถุงมาเนาะเป็นน้ำ เป็นน้ำมาแล้ว เพิ่นปลูกแล้วเพิ่นก็จะเอามาขายเนาะจ้ะเพื่อนๆยายก็มักมักซื้อแบบนั้น นี่จ้ะเพิ่นจะ จะจะเฮ็ดคลิปเต้นม่วนๆให้เพื่อนเบิ่งกะยังยังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่ <laughs> เสียงเพิ่งจะเสียงเพิ่งจะพ่อพ่อได้คลิปส่งพี่มากเพิ่นนะจ๊ะเพื่อนๆพ่อได้คลิปส่งพี่มากเพิ่น เป็นเดือนเนาะจ้ะเป็นเดือนกว่าเสียงกี่เขาที่จ้ะ กำลังใจให้เพื่อนๆได้ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะ เพราะว่า เพื่อนๆทุกคนก็ใครซื้อเทละสามกำ ซื้อเทละสามกำก็จะแกงพอดีจ้ะพอดีแซ่บ <laughs> แกงหลายกับบ่แซ่บเนาะเพื่อนๆแกงหลายกับบ่แซ่บได้ <laughs> จะจะเฮ็ดคลิปเต้นเฮ็ดคลิปเต้นก็เต้นบ่ทันได้ไหว <laughs> เฮ็ดคลิปเต้นก็เต้นบ่ทันได้ไหว ก็จะหายปกติ อากาศมันเปลี่ยนจ้ะเพื่อนๆอากาศเปลี่ยน อากาศเปลี่ยนเราในในกรุงเทพมันแบบ ยายก็มาอัดคลิปอัดคลิปเพชรอัน นี้เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเนาะนี่แหละจ้ะเพิ่นชาวบ้านเพิ่นจะเก็บมาขายกำละสิบบาทเนาะจ้ะกำละสิบบาท สำหรับบ้านเฮาบ่ได้ซื้อเนาะจ้ะเพื่อนๆอยู่บ้านเฮาบ่ได้ซื้อ คือยายนี่ยายมาอยู่อัน กรุงเทพเนาะต่างบ้านเพิ่น อีหยัง เป็นโดน เสียงเพิ่งจะปกติเสียง ยายจะพามาเด็ด ไปขี้เหล็กเนาะจ้ะ นี่จ้ะเมื่อเช้านี่ยายไปได้มากำละสิบบาทนะไปรู้จักกะ มีแต่คนหนาฮักเนาะจ้ะเพื่อนๆ เป็นหวัดลงคอนี่เป็นโดนเพื่อนๆช่วงนี้เพิ่นก็จะมักมีฝุ่น มีฝุ่น พี เอ็ม อีหยังหันของเพิ่นเนาะตื่นขึ้นมาตอนเช้าเพิ่นก็จะมั่วๆกับฝุ่น เวลาใด <laughs> จะจะเฮ็ดคลิปเต้นเฮ็ดคลิปเต้นก็เต้นบ่ทันได้ไหว <laughs> เฮ็ดคลิปเต้นก็เต้นบ่ทันได้ไหวอีเป็นหวัดลงคอนี่ทรมาน <laughs> เป็นเดือน ใบใบยานางยายก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เพิ่นก็จะแก่แน่เนาะจ้ะเพื่อนๆก็จะแก่แน่ยายก็เลยเฮ็ดคลิปอันนี้เฮ็ดนี่แหละเนาะ ได้อัน ใบขี้เหล็กมาจากตลาดก็เลยมานั่งเด็ดนั่งเด็ดต้มฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายในเด้อนะจ๊ะ เพื่อนๆที่ให้การสนับสนุน คุณยายก็จะขอจบคลิปแค่นี้นะจ๊ะต้ม ก็จะหายปกติ อากาศมันเปลี่ยนจ้ะเพื่อนๆอากาศเปลี่ยน อากาศเปลี่ยนเราในในกรุงเทพมันใบขี้เหล็กก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวแกงขี้เหล็กค่อยมาเบิ่งนำกันกับยายนะจ๊ะ สวัสดีจ้า ไปรู้จักกะ มีแต่คนหนาฮักเนาะจ้ะเพื่อนๆ เป็นหวัดลงคอนี่เป็นโดนเพื่อนๆดีเป็นหวัดลงคอนี่ทรมาน <laughs> เป็นเดือนเพิ่นปลูกแล้วเพิ่นก็จะเอามาขายเนาะจ้ะเพื่อนๆยายก็มักมักซื้อแบบนั้น นี่จ้ะเพิ่นจะ ไหน <laughs> จะจะเฮ็ดคลิปเต้นเฮ็ดคลิปเต้นก็เต้นบ่ทันได้ไหว <laughs> เฮ็ดคลิปเต้นก็เต้นบ่ทันได้ไหวยายจะพามาเด็ด ไปขี้เหล็กเนาะจ้ะ นี่จ้ะเมื่อเช้านี่ยายไปได้มากำละสิบบาทนะยาย จะหั่น หั่นหม้อก่อน ก็จะหายปกติ อากาศมันเปลี่ยนจ้ะเพื่อนๆอากาศเปลี่ยน อากาศเปลี่ยนเราในในกรุงเทพมันพ่อพ่อได้คลิปทรงพี่มากเพิ่นนะจ้ะเพื่อนๆพ่อได้คลิปทรงพี่มากเพิ่น เป็นเดือนเนาะจ้ะเป็นเดือนกลัวเสียงกี่เขาที่ได้ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะ เพราะว่า เพื่อนๆทุกคนก็นี่แหละจ้ะเพิ่นชาวบ้านเพิ่นจะเก็บมาขายกำละสิบบาทเนาะจ้ะกำละสิบบาท สำหรับบ้านเฮาบ่ได้ซื้อเนาะจ้ะเพื่อนๆอยู่นี่แหละจ้ะเพิ่นชาวบ้านเพิ่นจะเก็บมาขายกำละสิบบาทเนาะจ้ะกำละสิบบาท สำหรับบ้านเฮาบ่ได้ซื้อเนาะจ้ะเพื่อนๆอยู่เด็ดมาเด็ดมาขายยายก็จะต้มต้มแล้วยายจะแกงจ้ะ กำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนผ่านโฆษณา stream เร็วๆเนาะจ้ะเพื่อนๆผ่านโฆษณา stream ครบหกหมื่นเนาะจ้ะครบหกหมื่นให้ให้อันเพื่อนนั่นจืดต้มจักสองน้ำเนาะจ้ะเพื่อนๆต้มจักสองน้ำยายก็จะพามาเด็ดเนาะแล้วยายจะหั่นหั่นหม้อก่อนยายก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเนาะจ้ะเพราะว่าเพื่อนๆทุกคนก็คดีเป็นหวัดลงคอนี่ทรมาน <laughs> เป็นเดือนไปรู้จักกะมีแต่คนหนาหักเนาะจ้ะเพื่อนๆเป็นหวัดลงคอนี่เป็นโดนเพื่อนๆจะจะเฮ็ดคลิปเต้นม่วนๆให้เพื่อนเบิ่งกะยังยังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่ <laughs> เสียงเพิ่งจะเสียงเพิ่งจะเขาทีเขาทางเนาะจ้ะเพื่อนๆเสียงเพิ่งจะเขาทีคุณยายก็ขอบคุณเพื่อนๆนะจ๊ะ